สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนภาษานอกห้องเรียนค่ะ โดยวันนี้นะคะเซนเซจะยกคำศัพท์ขึ้นมา 4 คำค่ะ ที่มีคันจิหน้าตาคล้ายๆกัน ขึ้นต้นเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวข้างหลังที่ตามมาไม่เหมือนกัน ความหมายก็เลยแตกต่างกันไปด้วยนะคะ นั่นก็คือเซตนี้นั่นเองค่ะ อิโจ อิกะ อิไน อิไกขึ้นต้นด้วยคำว่าอิเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ย ถ้าใครเรียนคันจิมาบ้างแล้ว น่าจะพอเดาได้ว่ามันจะแปลว่าอะไรเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันก่อนเลยเนาะคำว่าอิโจ อิโจเนี่ยจะเขียนด้วยตัวคันจิอุเอะเนาะที่แปลว่าข้างบน ตัวนี้เนี่ยจะแปลว่ามากกว่าหรือว่าไม่ต่ำกว่านั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะレポートは1000字以上書いてくださいก็จะแปลว่ากรุณาเขียน report ตัวอักษรมากกว่า 1,000 ตัวนะคะ ในญี่ปุ่นเนี่ยคือเวลาเขียน report เนี่ยเขาจะแบบว่ากำหนดจำนวนตัวอักษรมาเนาะ ใครเขียนสั้นเกินไปเนี่ยเซนเซก็จะไม่ให้คะแนนเนาะ เราก็ต้องเขียนแบบเยอะๆเลย ถ้าเกิดเซนจิอิโจเนี่ยคือต้องเขียนตั้งแต่ 1,000 ขึ้นไปเนาะพันตัวเป๊ะๆเลยเนี่ย safe ได้ผ่านครูให้ผ่านนะคะ หรือว่าจะ1,100 1,200เนี่ยขึ้นไปโอเคอยู่เนาะต้องรวมจำนวนนั้นด้วย หรือว่าเราจะใช้ในความหมายได้เหมือนกันค่ะ ก็อย่างเช่นこれ以上食べられませんこれ以上食べられませんนะคะก็จะแปลว่ากินไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ใช้ในความหมายนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะคำว่ามากกว่าโคเรอิโจถัดมาค่ะอิกะก็ตรงข้ามกันเนาะเขียนด้วยตัวคันจิชิตะนะคะที่แปลว่าข้างล่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะแปลว่าต่ำกว่า หรือว่าไม่มากกว่านั่นเองเนาะยกตัวอย่างค่ะ60点以下の場合は不合格ですก็จะแปลว่าถ้าได้คะแนนต่ำกว่า 60เนี่ยจะถือว่าไม่ผ่านนะคะหรือตัวอย่างหนึ่งค่ะここの冬は0度以下ですก็จะแปลว่าหน้าหนาวของที่เนี่ยจะอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศา ถัดมาค่ะคือคำว่าอีไนตัวในเนี่ยก็จะแปลว่าข้างในถูกต้องไหมอีไนก็เลยจะแปลว่าภายในค่ะความหมายก็ค่อนข้างคล้ายๆกับคำว่ามาเดนินั่นเองเนาะที่แปลว่าภายในอ่ะมาดูตัวอย่างการใช้กันค่ะ30分以内着く予定です30分以内着く予定ですก็จะแปลว่าเราจะไปถึงภายใน 30 นาทีนั่นเอง作文は100字以内書いてくださいก็จะแปลว่าบทความเนี่ยกรุณาเขียนให้อยู่ภายใน 800 ตัวอักษรเนาะก็คือแบบว่าถ้า 801 นี้ไม่ผ่านนะต้อง 800 เป๊ะลงมาเนี่ยยังได้อยู่ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะคืออีไก่นะคะอีไก่ตัวข้างหลังนี่คือไก่ที่แปลว่าโซโตะนะเสียงอ่านอีกอย่างนึงคือคำว่าโซโตะนั่นเอง ก็แปลว่าข้างนอกเนาะอันนี้ก็จะแปลว่าไม่ได้แปลว่าภายนอกเนาะอันนี้จะแปลว่านอกเหนือหรือว่ายกเว้นก็ได้เช่นกันเนาะอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคค่ะ月曜日以外時間があります月曜日以外時間がありますนอกเหนือจากวันจันทร์เนี่ยก็มีเวลาว่าง หมายถึงว่ายกเว้นวันจันทร์เนี่ยวันอื่นว่างหมดเลยนัดได้ หรือว่า A さん以外みんなが来ていますก็จะแปลว่า นอกจากคุณ A เนี่ยทุกคนมาหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็น 4 คำศัพท์ง่ายๆเนาะ4ตัวที่ดูจากคันจิแล้วก็พอจะเดาความหมายออกเนาะอิโจ อิกะ อิไน แล้วก็อิไกนั่นเองค่ะ วิธีการใช้ก็เสมือนเป็นคำนามคำนึงอะเนาะเวลาเราจะไปแบบเชื่อมต่อกับประโยคอื่นๆ ก็ใช้วิธีการเชื่อมแบบคำนาม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย